แปลว่ามึงไม่รู้เรื่องนี้สินะ ผีปากกาแม่งมีจริง
ผีปากกาแม่งมีจริง เพื่อ
มึงลบหลู่นะ
ลบหลู่อะไรมาดิกูไม่กลัวถ้ามีจริงอะผีปากกามาสิวะอยากเจอว่ะ
กูเคยเจอแล้วนะเว้ย
มึงเคยเจอ
เออ
แล้วมึงไม่กลัวเลยไง
ไม่อะ
แต่มึงอะปกติกลัวผีด้วยบอล
มึงอยากเจอปะล่ะ
ก็มาดิ
ได้งั้นมึงก็ท่องตามกูแล้วกัน ปากกา
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เฮ้ยรีบทำเวรดิจะได้รีบกลับ ไอ้ก้าวมึงหาอะไรวะ
หาปากกาดิปากกากูหายไปไหนก็ไม่รู้แท่งเนี้ยแพงด้วยนะ ปากกาพ่อตกใจอะ
ปากกาอะไรวะพ่อตกใจ
ปากกาลูกลื่นเออแต่ไม่รู้นะ มันอยู่ไหนวะปากกากูเนี่ยเออ
กูรู้ว่ามันอยู่ไหน แล้วใครเอาไปด้วย
มึงรู้เหรอ
รู้ดิวะ
แล้วอยู่ไหนเอาบอกกูดิรออะไรอะ
มึงรู้ไหมไอ้ก้าวว่าใครเอาปากกามึงไป
ใคร
ผีไง
โอ้ยเมื่อกี้ มึงคิดว่ากูโง่เหรอมึงเอาจริงๆดิผีบ้าอะไร
ไม่ใช่ผีบ้าเว้ยมันคือผีปากกา
โอ้โหมึงไร้สาระว่ะผีปากกามันจะไปมีได้ไง
มึงไม่เคยได้ยินตำนานของโรงเรียนเหรอวะพี่พานโลงเนี่ยเขาเล่าให้กูฟังบ่อยๆนะเว้ยว่าโรงเรียนเราเนี่ยแม่งมีผีปากกา ที่จะขโมยปากกาของเด็กนักเรียนเด็กบางคนอะปากกาหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะเว้ย
โอ้ยปัญญาอ่อนไม่เป็นไรหาไม่เจอไม่เป็นไรกูใช้แท่งก็ได้
อีกแท่งเหรอ
เออ
มีไหมล่ะ
มีเดี๋ยวก็กูวางไว้ตรงเอ้า เฮ้ย อีกแท่งก็หายเหรอหายไปได้ไงวะ
<laughs> กูบอกแล้ว ว่าตำนานผีปากกาคือเรื่องจริงเว้ย
เฮ้ย แต่งั้นก็ใครจะอยู่ก็อยู่ไปกูไม่อยู่แล้ว
ใครจะอยู่ก็อยู่ไปก้าวไม่อยู่แล้ว <laughs> นี่เว้ยบอล
อะไรวะ
นี่นี่ ปากกาฟรีไอ้ก้าวเนี่ยมันโง่จริงๆ
มึงนี่มันชั่วจริงๆนะไอ้นิกกี้
กูไม่ได้ชั่วเว้ยแต่ก้าวมันโง่
โง่อะไรวะ
เอ้าอายุขนาดนี้แล้วยังเชื่อเออผีปากกาผีปากกา มันจะมีได้ไง
อ่ามันจะมีได้ไงมึงนั่งเลย มึงนั่ง แปลว่ามึงไม่รู้เรื่องนี้สินะ ผีปากกาแม่งมีจริง
ผีปากกาแม่งมีจริง เพื่อ
มึงลบหลู่นะ
ลบหลู่อะไรมาดิกูไม่กลัวถ้ามีจริงอะผีปากกามาสิวะอยากเจอว่ะ
กูเคยเจอแล้วนะเว้ย
มึงเคยเจอ
เออ
แล้วมึงไม่กลัวเลยไง
ไม่อะ
แต่มึงอะปกติกลัวผีด้วยบอล
มึงอยากเจอปะล่ะ
ก็มาดิ
ได้งั้นมึงก็ท่องตามกูแล้วกัน ปากกา กากา ผีปากกา ผีปากกา จงหมาเหลย
ปากกาผีปากกาจงมาเลย
เพียง
เพียง เชี่ยมันจะมีจริงๆเหรอวะผีปากกาเนี่ย
เวลานี้เลยมึงเนี่ยมาเวลาเนี้ยแหละ
เฮ้ย
นั่นไง
ไหน
นั่นน่ะ
อ้า อ้า
กา กา
เอ้ย ผีอะไรเนี่ย
เอาผีปากกาไงผีปากกาไง
ผีปากกาโอ้ยบอลก็มึงบอกผีปากกา กูก็นึกว่าเป็นผีที่ขโมยปากกาที่ไหนได้ผีปากเหมือนอีกา
เออ
กา กา กา
เห็นไหม
พี่ ตอนตายตายไง
ก็เดินไปผิวปากกาไม่ชอบบินมาจิกปากแตกตายอ่ะก็เลยตายเป็นผีปากกา กา กา กา
เป็นไง
story เหี้ยมาก
รู้ยังทำไมกูไม่กลัว
กูไม่กลัว
เออกูก็ไม่กลัว
เฮ้ยทำอะไรได้บ้างวะผีตัวเนี้ยกูอยากรู้เหมือนกัน
กา กา กา
เออรู้แล้วว่ากาแต่ทำอะไรได้บ้าง
กา กา กา
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า